XPENG ในปีที่ผ่านมากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับปีนี้
ครับก็ถือว่ากระแสตอบรับดีมากๆนะครับ จริงๆ XPENG เราเนี่ยเพิ่งเข้ามาในตลาดเมื่อประมาณเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับ อันนั้นถือเป็นการเปิดตัวแบรนด์ครั้งแรก แต่จริงๆเราเริ่มจำหน่ายจริงๆเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานี่เองนะครับด้วยรุ่นเดียวคือ จี ซิก แล้วเราเพิ่งมาเปิดตัว เอ็กซ์ ไนน์ เมื่อตอนเดือนมีนาคมปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้จะถือว่าเป็นปีแรกที่ XPENG เรามีการจำหน่ายเต็มปีเป็นครั้งแรก แล้ว ด้วยการที่เรามีเพียง สอง รุ่น แค่ จี ซิก กับ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยปรากฏว่าเราสามารถทำยอดขายได้มากกว่า สามพัน คันแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีคือ XPENG เราเนี่ยขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนะครับ เป็น number one ในตลาด Chinese Premium อี วี ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งแหละที่ที่เราถือว่าพอใจมากสำหรับปีแรก
ปีหน้าเราจะเห็นอะไรใหม่ๆจาก XPENG อีกไหมครับ
ครับ ก็จากปีนี้นะครับเราก็ ในเชิงของผลิตภัณฑ์เราก็มีการแนะนำไปหลากหลายรุ่น ปีหน้าแน่นอนเราก็ยังคงเดินหน้าแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาสู่ตลาดมากยิ่งขึ้น เพราะจริง XPENG เราเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องเทคโนโลยีหลายอย่างนะครับ เรื่องของ เอ ไอ ทั้ง เอ ไอ ที่อยู่ในรถยนต์ ซึ่งล่าสุดที่ประเทศจีนก็เพิ่งเพิ่งมีการ นำเสนอระบบ Autonomous Driving รุ่นล่าสุดที่เรียกว่าล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น มันเข้าใกล้การที่เป็นการขับขี่ไร้คนขับเข้าไปทุกทีแล้ว นะครับ หรืออย่าง Humanoid หุ่นยนต์ที่ Generation ที่สองเนี่ยสามารถเดินได้เหมือนมนุษย์มาก จนคนแซวว่านั่นคนเดินไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หุ่นยนต์หรออะไรเงี้ยจนเราต้องตัดขากางเกง คือตอนนี้หุ่นเรามีกำลังจะมีมีกล้ามเนื้อมีผิวหนังแล้ว เราถึงต้องตัดขากางเกงหรือตัดขาผิวหนังออกไปเพื่อโชว์ให้เห็นว่านั่นคือหุ่นยนต์ไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เห็นว่าเทคโนโลยีของ XPENG เราอะล้ำหน้าเข้าไปมากยิ่งขึ้น
ในปีหน้ามองเรื่องของกลยุทธ์เกี่ยวกับที่เราจะงัดมาสู้ยังไง มองแล้วสงครามราคาเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนี่ยจะเบาลงไหมครับ หรือว่าจะยังคงรุนแรงแล้ว XPENG จะปรับตัวสู้กับแบรนด์อื่นยังไง
ครับครับ คือจริงๆก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าตลาด อี วี เนี่ยโดยเฉพาะตลาด อี วี ที่เป็น อี วี ของจีน Chinese อี วี เนี่ยการแข่งขัน ก็ดุเดือดแหละ ทั้งในเรื่องของราคาเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ แต่ของ XPENG เราเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ลงไปแข่ง ในในในการแข่งขันลักษณะแบบนั้น เรายังคงชูเรื่องของจุดเด่นเรื่องของความเป็นเทคโนโลยีของเราที่เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะความพรีเมียมของเรานะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆ อย่าง เรามีรถรุ่น จี ซิก อยู่นะครับ เราเพิ่งเปิดตัว New จี ซิก ไปเมื่อตอนเดือนสิงหา ก็เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีระดับพรีเมียมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ที่ชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สิบสอง นาที แล้ว ก็ถือว่าได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมากนะครับ แล้วล่าสุดเมื่อสักประมาณ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมา เรามีการเปิดตัวอีกอีกเกรดหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งของ จี ซิกซ์ เราเรียกว่าเป็นรุ่น Standard Range นะครับ Standard Range ตัวนี้เนี่ยยังมาด้วย เทคโนโลยีที่ พรีเมียมเหมือนเดิม ทั้งเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ เทคโนโลยีแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ ชาร์จเร็ว สิบสอง นาที ยังมีเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามีการปรับฟังก์ชันบางอย่าง เพื่อให้ ตัว จี ซิกซ์ เนี่ยมาอยู่ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ง่ายขึ้น ก็คืออยู่ในราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการบอกได้ว่าเทคโนโลยีที่เคยอยู่ในระดับพรีเมียมเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่มาด้วยความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของ กลยุทธ์ของ XPENG เราที่จะเข้าไปแข่งขันนะครับ คือเราจะไม่ไปแข่งในลักษณะของราคา ไม่เข้าไปแข่งในเรื่องของโปรโมชั่น แต่เราจะพยายามเอาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งเป็นจุดแข็งของ XPENG นะครับ เทคโนโลยีที่เคยอยู่ในระดับพรีเมียมเนี่ย แต่มาอยู่ในราคาที่จับต้องได้มากได้ง่ายขึ้น อันนี้น่าจะเป็น key competitive advantage หลักของเราเลย และจากนี้ไปเราก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่ทำยังไงก็ได้ให้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแบบนี้ ให้ทุกคนลูกค้าทุกท่านได้มีโอกาสสัมผัสได้เหมือนเหมือนกันครับ